นี่คือการคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงทีมชาติอังกฤษเกมบุกเยือนอิตาลีคืนวันพฤหัสบดีนี้นะจ๊ะ ก็ต้องบอกว่าลุงก็ไม่ได้มาพูดถึงเกี่ยวกับฟุตบอลอะไรนะ ยังไม่ได้พูดถึงยูฟ่าไอยูโรนะจ๊ะฟุตบอลยูโรยังไม่ได้พูดถึงนะ เพียงแต่ว่าเราจะมาดูกันว่าไอ้นักฟุตบอลที่เราเห็นว่าเตะอยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยที่เราดูกันเราเล่ากันว่าโอ้โหนู่นนี่นั่นนะเยอะแยะมากมายมหาศาลมันเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันว่านักเตะที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยได้ไปเตะ ในส่วนของทีมชาติกันเยอะมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันเลยนะจ๊ะเริ่มต้นก่อนเลยนะอ่ะเดี๋ยวขอเนี้ยอ่านก่อนเริ่มต้นมันคือการฟุตบอล ยูโร 2024 นะก็ตอนนี้เริ่มต้นละยังเป็นทางการแล้วเรียบร้อย ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงของรอบคัดเลือก ซึ่งเป็นรอบแรกที่จะเป็นการแบ่งกลุ่มไปอีกทีหนึ่งเป็นกลุ่มละ 6 ทีม พบกันแบบเหย้าเยือนก็คือแบบ1 2สับกันสับกันซ้ายขวากูทีมึงทีกูทีมึงทีนะแล้วก็จะได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้าย ทีมชาติอังกฤษจะอยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับอิตาลี นอร์มาซีโดเนีย ยูเครนและมอสตาและเกมแรกของทัพสิงโตคำรามอังกฤษก็จะเจองานช้างโดยการบุกไปเยือนกับทัพอาซูรี่ที่นาโปลีนั่นเองโอเคก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะอังกฤษ เอาพรีเมียร์ลีกมาทุกคนไหมเดี๋ยว เรามาดู และอย่างที่ทราบกันว่า3แข้งตัวเก่งได้ถอนที่ตัวประจำทีมแล้วเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บทั้งมาคัสเลฟ จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมสันเมาส์จากเชลซีและนิโคฟจากนิวคาสเซิลซึ่ง แกเรตเซาเกตเรียกตัวเฟเซอร์ฟอเตอร์นายทวารจากท็อตแนมฮอสเปอร์มาแทนที่เพียงรายการเดียวก็อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว นักเตะนะที่เตรียมมาพร้อมที่จะไปเตะในส่วนของฟุตบอลยูโร 2024 มาเรามาดูในส่วนของทีมคาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงทีมชาติอังกฤษนะจ๊ะ อันนี้อย่างที่บอกนะมันเป็นการคาดการณ์เท่านั้นนะไม่ใช่บอกว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้แน่นอน 100% นะนี่คือการคาดการณ์เท่านั้นมา คาดการณ์11 ตัวผู้เล่นตัวจริงทีมชาติอังกฤษนะจ๊ะก็ผู้รักษาประตูนะน่าจะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ด จอร์แดนพิกฟอร์ดนะจ๊ะแม้อารอนแรมเดลจะทำผลงานได้ดีกับอาร์เซนอลแต่ด้วยการพาทีมลุ้นแชมป์แต่สำหรับแคมป์ทีมชาติที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามือหนึ่งอย่างพิกฟอร์ดมักจะเป็นตัวเลือกแรกๆของเซาเกตเสมอซึ่งทัวร์นาเมนต์นี้เกมสำคัญเช่นนี้ คาดว่ามือเก่าจากเอเวอร์ตันก็ยังคงได้รับความไว้ใจให้ลงเป็นเสาต่อไปเพราะฉะนั้นก็ผู้รักษาประตูจากเอเวอร์ตันก็น่าจะได้ตำแหน่งตรงนี้ไปนะเป็นผู้รักษาประตูไปนะโอเค เซนเตอร์แบ็กนะจ๊ะเฮอร์รี่แม็กควายคนนี้อีกคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นลูกรักของกุนซือ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนประการหลังของตำแหน่งทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเทพแม็กควายนั่นเองที่แม้ว่าจะผ่านเป็นเพียงตัวสำรองของปีศาจแดงแต่ก็มักจะถูกหิ้วติดทีมมาเสมอ ที่ฟุตบอลโลกที่ผ่านมาเจ้าตัวก็เป็นตัวหลักของทีมอยู่ตลอดมักจะทำผลงานได้ดีหากเล่นให้ทีมชาติ เซนเตอร์แบ็กนะจ๊ะก็จะเป็นจอห์นสโตนะจ๊ะนี่ก็เป็นคู่หูที่แบบดูเหมือนจะเข้าใจรู้ขากันกับแม็กควาย ก็มากที่สุดเท่าคงหนีไม่พ้นจอห์นสโต ปราการหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะจ๊ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียกว่าจะมาเป็นกองหลังให้อันนี้น่าสนใจนะ มักจะถูกเลือกให้ลงสนามคู่กันบ่อยๆรวมถึงรายชื่ออื่นๆเอริกไดเออร์และมาร์คเกฮีสไตล์การเล่นดูจะยังไม่เข้าตามักอ่ะก็ว่ากันไป ก็อยู่ที่เจ้าของทีมทีมเขาจากใครๆก็เอาคนนั้น แบ็คขวาเป็นคีเรนทิปเปียหากจะหาใครที่ว่าฮอตจากคนนี้คงไม่มีแล้วในตำแหน่งแบ็คขวาแม้วอลเกอร์และลิสเจมจะทรงดีแต่ด้วยจุดเด่นด้านการเปิดบอลวางบอลยาวอันแม่นยำทำให้เขายังน่าเป็นอันดับหนึ่งในใจของเซลเกต แม้อายุเข้าไปเลข 3แล้วก็ตามที มาแบ็คซ้ายลุคซอจ้าผลงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเครื่องการันตีได้อย่างดีถึงฟอร์มการเล่นของลุคซอที่เดิมทีมักจะเป็นตัวเลือกแรกๆของ แกเรตเซาเกตอยู่แล้วในขณะที่ ในขณะที่ ซิลเวสทำผลงานดีกับเชลซีปกติแล้วนั่นไม่ใช่ตัวเลือกแรกของในทีมชาติอยู่แล้วอันนี้ว่าลุคชอนี่จู่ๆก็หลุดมานะเป็นตัวเลือกที่หลุดมาที่มีโอกาสติดทีมชาติกองกลาง ดีเคลนไลท์ถ้าหากว่าถามว่ามิดฟิลด์ตัวรับคือใครเป็นเบอร์หนึ่งของทีมชาติอังกฤษคำตอบก็คงต้องบอกไปว่า ตัวแทนจากเวสต์แฮมดีเคลนไลท์นะจ๊ะแล้วก็คาดว่าจะเป็นตัวยืนหนึ่งในเซาเกต ของเซาเกตด้วยเซาเกตนี่คือชื่อของกุนซือทีมชาตินะ โดยเฉพาะเกมสำคัญสำคัญแบบนี้ไม่พลาดแน่นอนน่าจะมาคนนี้กองกลางจูดเบลลิงแฮมซึ่งคนนี้เราก็เคยพูดไปแล้วนะ คนนี้เราเคยพูดถึงไปแล้วนะล่าสุดเลย อีกรายที่จะกลับมาจับคู่กับไลท์ซึ่งเป็นใครไปไม่ได้จูดเบลลิงแฮม ยอดกลาง กลางวัย <laughs> ยอดกลางกลางวัย19ที่กำลังเนื้อหอมสุดๆในเวลานี้ซึ่งคู่นี้ได้เล่นกันตั้งแต่ฟุตบอลโลกแล้วก็เข้าข่างกันได้ดีเลยทีเดียว กองกลางตัวรุกฟิลโดเฟนนะจ๊ะก็เดี๋ยวนี้ต้องเริ่มเป็นรุ่นหลังๆนะคนแก่สัก30บวกๆก็เริ่มหายไปแล้วนะนี่ก็เป็นตัวละครใหม่แล้วนะเริ่มเป็นตัวละครใหม่เยอะขึ้นกองกลางตัวรุกฟิลโดเฟน playmaker ที่คาดว่าจะรับโอกาสลงสนามในเกมนี้คาดว่าจะเป็นแข้งมากกว่าพรสวรรค์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ผลงานเข้าท่ากับต้นสังกัดแต่ในนามที่ชาติเจ้าตัวดูจะต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่พอสมควรหลังจาก มักจะทำผลงานได้ไม่เปรี้ยงป้างเหมือนที่เคยเล่นกับเรือใบสีฟ้า ปีกซ้ายแจ็คกิลิสนะจ๊ะสตาร์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กลับมาฟอร์มเรียบร้อยแล้วตรงนี้ ก็เดี๋ยวว่ากันมาดูในนามของทีมชาติเขาดูเหมือนจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของ เซาเกตอยู่เหมือนกันนะ แต่ด้วยสไตล์การเล่นที่เน้นครองบอลเหนียวแน่นหนึบทะลุทะลวงนั้นทำให้เขาน่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆในตำแหน่งตัวรุกทางด้านกราบขวาของเกม ปีกขวาบูกาโย ซาก้านะจ๊ะบูกาโยซาก้าปีกขวาปีกที่ร้อนแรงที่สุดคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลานี้ที่ช่วยให้อาร์เซนอลวินได้สูงถึงอันดับที่1เนี่ยก็เพราะเขานี่แหละนะไม่ใช่ใครที่ไหนเลยแน่นอนเขาคือคนที่เซาเกตก็จะเรียกใช้งานและไว้ใจอยู่ตลอดแน่ๆเลย กองหน้าจ้าแฮร์รี่เคนนะจ๊ะคนนี้เราเคยพูดถึงไปแล้วนะย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของลุงได้กองหน้าแฮร์รี่เคนความหวังสุดสูงสุดของทีมยอดกองหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ชั่วโมงนี้บอกเลยว่าไม่มีใครแทนที่เขาคนนี้ได้หากไม่มีการบาดเจ็บ ก็ แม้ตัวเป้าอีกรายการในทีมอย่างอีวานโทนี่ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเคนจะได้รับโอกาสแน่นอนก่อนเสมอ ก็นี่ก็เป็นเรื่องราวของ11ตัวละคร ที่จะเล่นในศึกฟุตบอลให้กับทีมชาติอังกฤษหรือสิงโตคำรามที่เรารู้จักกันนั่นแหละก็มาจากพรีเมียร์ลีกโอ้โห ยับเยอะเลยเยอะเลยก็ไม่แปลกก็ แต่ว่าถ้าถามว่ามาจากลีกอื่นอีกไหมในเกาะอังกฤษอ่ะก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าที่ตัว main หลักๆเลยที่ทุกคนเห็นก็ตามที่ฉันเล่าไปนั่นแหละจ้าวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจ้าเดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ้าก็ ยูโร 2024 ก็น่าสนใจนะวันนี้ไปก่อนสวัสดีจ้า